คุณยังคงกังวลเรื่องการเอื้อมไม่ถึงก๊อกน้ำและน้ำกระเซ็นขณะล้างมือหรือล้างจานอยู่หรือไม่ ถึงเวลาอัปเกรดห้องครัวและห้องน้ำของคุณแล้ว ขอแนะนำตัวขยายก๊อกน้ำแบบหมุนสากลที่จะปฏิวัติประสบการณ์การใช้น้ำของคุณ ตัวขยายนี้มีฟังก์ชันหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา โดยไม่มีมุมที่ไม่มีการเคลื่อนไหวคุณสามารถหมุนมันตอนไหนก็ได้ตามต้องการไม่ว่าจะเป็นการล้างมือล้างหน้า หรือทำความสะอาดคราบสกปรกที่มุมอ่างล้างจานก็สามารถจัดการได้อย่างง่ายดาย คุณไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำกระเซ็นและทำให้เสื้อผ้าหรือเคาน์เตอร์เปียกอีกต่อไปทำให้กระบวนการทำความสะอาดของคุณแห้งและมีประสิทธิภาพ ใช้การออกแบบอินเทอร์เฟซสากลและติดตั้งง่ายไม่จำเป็นต้องมีเครื่องมือใดๆ และสามารถทำเสร็จได้ภายในเวลาเพียงไม่กี่นาที สามารถใช้งานรวมกับก๊อกน้ำส่วนใหญ่ในท้องตลาดได้วัสดุคุณภาพสูงช่วยให้มั่นใจถึงความทนทานทนต่อการกัดกร่อนและสนิมมอบความสะดวกสบายยาวนานให้กับคุณ ตั้งแต่การล้างผักและจานไปจนถึงการทำความสะอาดอ่างล้างจานตั้งแต่การล้างมือเด็กไปจนถึงการอาบน้ำสัตว์เลี้ยง อุปกรณ์ขยายนี้มอบความยืดหยุ่นและความสะดวกสบายที่ไม่เคยมีมาก่อน ปล่อยให้เป็นมือขวาของคุณในห้องครัวและห้องน้ำบอกลาข้อจำกัดของก๊อกน้ำแบบดั้งเดิมและเพลิดเพลินกับชีวิตน้ำที่สะอาดและสะดวกสบายยิ่งขึ้น รับที่ต่อก๊อกน้ำแบบหมุนสากลนี้เลยตอนนี้และทำให้ทุกครั้งที่ใช้น้ำเป็นเรื่องน่าพึงพอใจ